สวัสดีค่ะก็ป้านาพี่นะคะ อย่าลืมกด subscribe กระทืบไลค์รัวๆแล้วก็อย่าลืมกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะ คุณพร้อมที่จะไปดูวิดีโอหรือยัง ไปกัน
ต่อกันใน อี พี สามนะ คราวนี้เราจะมาทำอาชีพตรงนี้
Yeah.
ก็คือมีคนมาสั่ง เอ๊ะ แล้วทำไมคนที่มาสั่งหน้าคุ้นๆจังเลย ไม่เป็นไร วันที่น่ารักท้องนอก คุณต้องการจะซื้ออะไร อืม พิซซ่าหรือเครื่องดื่ม เฮ้ย แล้วใครน่ะ คุณเป็นใครเนี่ย เฮ้ย เอาอันนี้ โอเค เฮ้ย มันผิดต่อสังคมนะ มาทำแบบนี้มันไม่ถูกต้อง เอ่อ ลูกค้าเขาสั่งเป็นอันนี้ อันนั้นคือตัวที่เราสั่งมา จืบปึ๊บ
What?
เฮ้ย มาเหยียบหัวทำไมอะ คุณมาเหยียบหัวมันผิดมารยาทนะ เอ้า แต่เราไม่มีน่ะ เฮ้ย อย่าเหยียบ ทำพิซซ่าเหรอเฮ้ย มันเสียมารยาทนะเนี่ยคุณ คนคนนี้เขาชื่อคุณนะเนี่ย เออาร์ม คุณคุณนะเนี่ย คุณคะ มันผิดต่อสังคมนะคะ อย่าเหยียบค่ะ ไม่ชอบนะคะ เรามาทำร้านอาหารดีๆ แต่ว่าเหมือนมันจะขาดชีสอะ แล้วก็ซอสมะเขือเทศ จริงด้วยขาดชีสแล้วก็ซอสมะเขือเทศ งั้นเราต้องไปหาชีสและซอสมะเขือเทศกัน เออ เออ ไปต่อ เราต้องการที่จะต้องมีชีส มีซอสมะเขือเทศ เปิดโรงรถสิ ไม่ใช่โรงรถ อ๋อ นี่จริงๆด้วย ขาดชีสและซอสมะเขือเทศ ที่เหลือมีหมด หืม เราต้องเดินไปตรงนั้นแล้ว เราต้องไปเอาชีสแล้วก็ซอสมะเขือเทศให้ได้ เดอะการถ่าย ร้านขายสัตว์เลี้ยง วิเดี๋ยวเราค่อยเดินมาดูแล้วกันว่ามันมีอะไร ตอนนี้เราก็เดินชิวๆไปก่อน อืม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 โอ้โห นี่ไง รถคันนี้เขากำลังไปส่งของ นี่แหละ รถคันนี้แหละที่เราต้องเอาของจากโรงงานตรงนี้ แล้วเราก็ไปส่งที่ร้านพิซซ่า
Yeah.
เพื่อที่จะทำอาหารให้ลูกค้า นี่แหละ รถคันนี้แหละ ขึ้นมาเลย โอเค เราต้องขับเข้าในนี้ เออโอเคโอเคโอ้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 ยโอเคโอเคโอเคเยี่ยม เราต้องการชีสอ๋อนี่ไงชีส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 อยากกินชีสไม่เอานะ เอาซอสมะเขือเทศมาเยอะๆเลยโอ้โหเรามีคนสั่งไว้ไงมีเพียบเลยอะไร อะไรเนี่ยไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าชากลี ปีกไก่ทอดไส้กรอกและบาโลนี่ มันมีด้วยเหรอเนี่ยทำไมเราไม่รู้เลย ไส้กรอกอะนะ อ๋อรู้แล้วไส้กรอกคืออะไรไอ้ตัวนั้นไงหน้านะที่เราต้องใส่ คุณคะนี่คือคู่อรินี่ว่าคุณคะฉันว่าพอได้แล้วค่ะเราควรจะไปที่นั้นแล้วโหวันนี้ทำงานจนดึกเลยเนี่ยไม่หลับไม่นอนเลยวันนี้เราต้องทำการออกทางนี้นะเพราะเขาบอกให้ออกทางนี้เราก็ต้องขับให้เป็นคนดีนะคะเราห้ามชนรถคนอื่น ใช่พี่มีใบขับขี่นั่นเองนะทุกคน ที่บอกว่าไปไหน อ๋อเป็นคู่อริกันมาก่อนนะไม่เป็นไรช่างเถอะว่ายังไงเราก็เป็นเพื่อนร่วมงานอยู่แล้วนี่เธอมาสมัครงานใหม่หรือเปล่าทำไมเธอไม่รู้ว่าไปไหนก็เอาของก็ไปส่งที่ร้านพิซซ่าไง โอ้โอ้ โอ้อุ๊ย อะไรเขาบอกว่าทางผิดทางผิดเหรอ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ทางมันผิด เราต้องหันใหม่นะทุกคนหันอย่างนี้มันไม่ถูกต้องมันต้องถอยหลังไปขับเข้าไปชูโอเคเรียบร้อยจากนั้นเราก็ทำการเปิดข้างหลังแล้วเราก็ให้กล่องผลิตพวกนี้มันขึ้นไปมันไม่ยอมขึ้นไปมันติดขัดนะ อาจจะมีระบบ error นิดนึงนี่นี่โอ้โหเพลินอะ <laughs> เพลินมากๆเลยอะจริงๆมันจะมีตำแหน่งของคนเออไปนี้มาอยู่แต่ว่าเขาไปไหนไม่รู้เราไม่รู้เรื่องเราต้องไปทำพิซซ่าหน้าโบโลน่าหรือเปล่าหน้าอะไรไม่รู้อ้าวไม่มีแล้วงั้นเราไปเอาลูกค้าคนใหม่ดีกว่าพิซซ่าของเรารับรองเลยนะว่าอร่อยที่สุดในโลกแต่พีนี้อะไรอะอะไรไม่รู้หึงว้าวมีอะไรมากมายเอาอันนี้โอเคดีเลยวิอันนี้ทำง่าย easy easy อันนี้เราก็ให้หน้าที่ของพี่อาร์มนั่นเองเฮ้ยพี่อาร์มยังไม่ได้อันนี้ เอออันนี้โอ้ สงสัยจะเป็นเอ่อพนักงานมือใหม่นะเนี่ยอือหือไปเผาเองทำไมวะน่ะเออเดี๋ยวก็ไม่เกรียมไม่เกรียมเอ้าทำไมอันนี้มันมีโบโลน่ามันไม่ถูกหรอถูกแล้วเนี่ย อ๋อคนนี้เขาเป็นคนทำ โอ้โหเรามีซะเยอะเลยไงแต่ว่าวันนี้เราจะเป็นคนรวยอยู่คนเดียวถ้าเราหยิบทั้งหมดไปแล้วเราเอาไปส่งหมดเราก็จะได้เงินมาเยอะเลยไงเราอย่าคิดโลภอย่างนั้นเราต้องแบ่งตังค์ให้คนอื่นบ้างเออโอเคแล้วเอามาสามกล่องนะมี
Oh, wow.
ซี หนึ่ง ซี สอง ซี หนึ่ง โอ้ยวันนี้ทำงานจนดึกเลยอะดึกดื่นดึกดื่น แล้วก็ไปร้านเอ้ยไปบ้าน ซี หนึ่ง ก่อนนี่ไง ซี หนึ่ง แล้วก็เอาพิซซ่าไปให้เขา อุ๊ยรอแป๊บหนึ่งฉันพลาดอาหารไป อุ๊ย อาหาร โอ เอ็ม จี โอ้ my god พระเจ้าพระเจ้าประสงค์โอ้ ต่อไปเป็นร้าน เอ้ย ร้านอะไร คือบ้าน บ้านหลังซีสองมามามาแล้วทำไมเขาเปิดบ้านไว้ลูกค้ามาส่งแล้วค่ะ โอ้เย้อาหารพอแล้ว สุดยอดไปเลยครับ อ้าว ไปแล้ว อุ๊ย แล้วเขาไปดูบ้านเขาได้ไหมอุ๊ยทำไมบ้านเขามันมีแค่โซฟา เดี๋ยวนะ คนเมื่อกี้น่าจะคิดไปเองเนาะ แล้วเข้าไปในบ้านก็ไม่เจอเขา โอเค ตอนนี้ก็กลางคืนละ เราก็รู้สึกแบบ เออ รู้สึกแบบ อืม จะง่วงนอน จะกลับบ้านหรือจะทำงานต่อดี มันก็เริ่มไม่ถูก งั้นเรามากลับบ้านกัน เอาเราลืมปิดประตูบ้าน ดีนะไม่มีโจรไอ้นุ๊กเข้าอยู่ โอเค เราต้องมาหาอะไรกินในตู้เย็น อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอศกรีม เฮ้ย ไอศครีม เออ กินเข้าไป เฮ้ยนอนไม่หลับอะเราไปนั่งเล่นคอมดีไหม ดู YouTube ช่อง KhaopunHappy เก้าสิบเก้า คืนในป่าดีกว่า ว้าว สนุกมากเลยผ่านได้ตั้งห้าร้อยวัน
Good job.
เฮ้ยทำงานเสร็จ เอ่อ ไม่มีอะไร งั้นมานอนดีกว่า สั่งเสื้อแบรนด์เนม กระเป๋าหลุยส์วิตตอง
You all I can think of every drop I drink up You my soda pop my little soda pop คอยคิดถึงแต่เจ้าเด้อทุกหยดที่คอยดื่มเจ้า เจ้าคือโซดาป๊อป เจ้าคือโซดาป๊อป